อ่ะมาใส่มองน้ำพี่น้อง ใส่มอง
ธรรมชาติฟิว
ทั้งพุ่นไม่หยัง
กลางมอง
ทั้งพุ่นเพชร อ่า บ่มี
บ่ได้บ่ได้งมหอยอีก
เออ บ่เป็นหยังหรอกพี่น้องบ้านก็มีอยู่นู่น
มีหอย มีหอยอยู่ในน้ำอยู่
อ่า เฮ็ด ปลูกบ้านไว้
เออ
อ่ามื้อแลงกันนี่แหละนอน อ่า หยังก็เอาเต็นท์ขึ้นไปกลางไว้เทิงพุ่น
มีเลื่อนมีเลื่อนรับรอง้ไว้แล้วเนาะ
เอ ยพุ่นน่ะ
เออเลื่อนรับรอง เออเห็ดสร้างไว้ยัง
พาสาวๆมานี่เลย
งามงาม
เออ
ชูดาดฟ้าเลยเบิ่งดาดฟ้าได้งาม
เออใส่หมองก่อน ทานให้ปลาไป ปลาไปกิน ครับ ของธรรมชาติพี่น้องเอ้ยหาอยู่หากินเบิ่ง
บ่ได้ซื้อบ่ได้เซา
คือสิมีอยู่หรอกมัน ปลามันขึ้นอยู่ไหม
เอ๋เสียเนาะเวลาเนาะ
เอ้ย ตอนเมื่อยสมัง มองนี่ก็ แต่ปีก่อนพุ่นล่ะปีฝนตกดีๆพุ่น
เดี๋ยวมันรู้
เออ มองนี่แหล้วมันสิใหญ่กว่าไอ้ปลา ปลาซิวเจ้าบุ พุ่นล่ะอุ้ย
นี่มีตัว
ขึ้น อ่ะ
สร้างมาจากญี่ปุ่นนี่
ฮะ
มาจากญี่ปุ่น
ไอ้หยัง
จากไทย
โอ้ตะไคร้ โอ้เดินทางมาไกลแท้ญี่ปุ่น
ไกลเลย ญี่ปุ่นหมดเลย อันนี้กาโต
สิก็ หาลองเมืองสิมันบ่
ปลาปลาซิวก็คือหูหน่อยแต่ว่า
จักเส้นนี่
หก
โอ้เอาห่างแท้บัด
โอ้ยห่างเลย โอ้ยมีปลา
หาเส้นน่ะนะ สี่เส้น ปลาขาว โอเคเนาะครับเนาะเดี๋ยวเบิ่งก่อนจะได้ปลา
โอ้มีหรอกปลาใส่นี่บ่มีหรอก
ต้องเพิ่นหาปลา